พึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนไว้ภายในอย่าทรงใจออกไปข้างนอกการภาวนาที่ถูกทางมันก็เป็นอย่างว่านั่นแหละให้เข้าใจถ้าไปทรงจิตออกไปข้างนอกแล้วไม่ถูกทาง การที่พระพุทธเจ้าสอนให้พุทธบริษัทรวบรวมจิตใจไว้ภายในก็เพราะเหตุว่ามันเป็นอุบายสำหรับละกิเลสไม่ใช่อย่างอื่นใดเพรากิเลสนั้นมันทำจิตให้พุ่งซ่านเลื่อนลอย ทีนี้เมื่อมายับยัง้งจิตใจไว้ภายในแล้วกิเลสมันก็จะหมดอำนาจลงไปโดยลำดับเราทำจิตให้เข้มแข็งตั้งมั่นลงไปแล้วกิเลสมันผาักดันจิตใจให้ฟุ่งไปภายนอกไม่ได้มันก็อ่อนกำลังลง แต่มันก็ยังไม่ขาดต่อเมื่อเจริญปัญญาเข้าไปค้นหาเหตุหาปัจจัยกิเลสมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดมาจากอะไรเมื่อปัญญาค้นคว้าหามันก็พบได้มีแต่ปัญญาเท่านั้นแหละ เป็นขั้นสุดท้ายนะสามารถที่จะละกิเลสได้เพราะฉะนั้นการนั่งภาวนาอย่าไปนั่งสงบจิตอยู่เฉยๆต้องรู้จักมีอุบายสอนใจหรือให้ต้องรู้จักค้นคว้าเพ่งพินิษให้เห็นเหตุเห็น,หนปัจจัยที่ก่อให้เกิดกิเลสต่างๆ แต่ความจริงแล้วนะมันก็ไม่ใช่เกื่นไกลอะไรการที่ปล่อยจิตให้คิดสงสายไปข้างนอกนั่นแหละเหมือนเป็นบ่อกเกิดของกิเลสอ่ะแต่ถ้าหากว่าเรามาสำรวมจิตอยู่ภายในเพ่งจิตไว้ภายในนี่จนชำนิชำนาญ คือเมื่อเวลาเราพักจิตเราก็พักได้อย่างนี้นะเมื่อเวลามีเหตุอะไรกระทบมาอย่างนี้เราก็สามารถมีสติระลึกเข้าไปข้ามจิตได้ไม่ให้มันหลงยินดียันร้ายไปตามอารมณ์ด้านนั้นอันนี้นว่าสำคัญอยู่ไม่น้อยนะ เพราะว่าเราเป็นอยู่แต่ละวันเนี่ยอันจะไม่ให้มันได้รับกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายนี่เห็นจะไม่มีในวันหนึ่งหนึ่งมันต้องมีแหละไม่มีมากก็มีน้อยที่สิ่งที่มากระทบจิตให้วันไว้ไปตามอย่างที่ว่านั่นนะ ดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้เป็นผู้ฝึกสติสมบัญญาให้เก่กล้าระมัดระวังจิตนี้อยู่ตลอดเวลาเมื่อมีสติคอยระวังอยู่นั้นเนี่ยมันก็รู้เท่าทันแหละเมื่อเรื่องใดกระทบกระทั่งมาจิตก็ไม่ทันได้วันไว้ไปตามเมื่อสติมันห้ามจิตให้หยุดยั้งได้จิตก็รู้เท่า รู้แจ้งในเรื่องนั้นทันทีพอจิตตั้งมั่นลงได้นะ่ะมันมันรู้ได้สิ่งต่งตางๆนั้นนะที่กระทบมาแต่ถ้าจิตวันไวไปเลยอย่างนี้มันรู้ไม่ได้มันละไม่ได้ขอให้เข้าใจดังนั้นแหละก็องค์จึงได้ทรงสอนให้ฝึกสติสมปัจญะกํากับจิตใจนี่ให้เข้มแข็งไว เมื่อใจเข้มแข็งแล้วอะไรกระทบมามันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นง่ายๆมันกำหนดพิจารณาทันได้เป็นเจนนน้นนคอยเข้าใจเมื่อเป็นเช่นนี้การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่มันจึงอยู่ที่ว่าการกระทาความเพียรให้ติดต่อกันไปไม่ขาดสาย เอการปฏิบัติธรรมเป็นอากาลิโกไม่อ้างการอ้างเวลาเพราะว่าพระธรรมมีอยู่ทุกเมื่อเช่นส,สติสัมปชัญญะอย่างนี้ก็มีอยู่ทุกเมื่อถ้าเราพยายามะะระลึกเข้าไปภายในอันสติมันมีอยู่ทุกเมื่อแนละ้วแต่ว่ามันเผลอละระลึกไปภายนอกนู่นมากต่อมากนี่นะ จนเป็นเหตุให้ลืมตัวก็มีออตนคิดอะไรตนนึกอะไรก็ไม่รู้ตนมีความคิดเป็นบาปอากุศลอย่างไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะเรียกได้ว่าจิตใจนี่พอขาดสติสัมปชัญญะประคองรักษาแล้วมันจะแปรผันไปทั่วแหละคิดดีบ้างคิดชั่วบ้าง คิดไม่ดีไม่ชั่วบังผสมประสานกันไปอยู่นั้นให้เข้าใจทีนี้เมื่อเรามาฝึกสติสมบัติเนยะให้เข้มแข็งประคับประคองจิตนี้อยู่เสมอเสมอไปแล้วอย่างนี้มันมันก็ไม่หวั่นไหวไป,ไปตามเรื่องหมู่นั้นนะจิตก็ย่อมสงบลงได้ง่าย กันพอจะน้อมลงไปสู่ความสงบอย่างนี้มันไม่มีอารมณ์อื่นมารบก,กวนมันก็ดิ่งลงไปสู่ความสงบได้แต่ถ้าปล่อยให้จิตยึดอารมณ์ต่างๆปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆไว่มากๆแล้วอย่างนี้จะเราจะไปน้อมจิตลงสู่ความสงบยอมไม่ได้ง่ายนักมันไม่ยอมลงแหละกิเลสมันดันไว้ ดังนั้นน่ะทางที่ดีแล้วผู้เจริญสมาธิภาวนานี่มันต้องมีสติอยู่เสมอยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาทำการงานอะไรก็ต้องมีสติะระลึกถึงตัวเองให้มันได้สมบัติชญญะก็รู้ว่าขณะนี้ตนทำอะไรอยู่ก็รู้เท่าการงานที่ทำนั้น รู้เท่ายัางไงร,รู้เท่าว่าการงานที่ทำนั้นเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันบางทีก็สำเร็จได้บางทีก็ไม่สำเร็จถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ต้องเสียใจถ้าสำเร็จไปได้ก็ไม่ต้องดีใจเกินขอบเขตนี่เราตั้งความรู้สึกไว้ในใจอย่างนี้นะทำการทำงานอะไรก็ดี ถ้าไม่ตั้งไว้อย่างนี้เวลาทำอะไรไปแล้วมันผิดหวังเบิกเสียใจหรือเมื่อเวลามีใครมารบกวนก็โกรธยับยั้งใจไม่ได้เช่นนี้มันก็ทำให้การงานนั่นหยุดชะง,งักลงดำเนินไปไม่ได้นี่ต้องระวังผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ต้องให้มันได้ผลจริงๆอย่างที่ว่ามานี่เนี่ถ้าปฏิบัติรมภาวนาอยู่แต่เมื่อเวลามีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมากดตื่นเต้นวันไว้ไปตามโกรธเกลียดเคียดชัางเสียใจอย่างนี้นะไปอย่างแรงมาอนี้เมื่อเมื่อจิตใจเป็นเช่นนั้นเนะ่ยการปฏิบัติทำสมาธิภาวนา ก็ย่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยอขอให้เข้าใจกันการที่ว่าภาวนาได้ผลน่ะสมาธิแปลว่าใจตั้งมัน่นแเราฝึกคัดทำใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีเมื่อเวลาความทั่วมากระทบกระทั่งก็ไม่วันไหวไปตามโรูเท่าทัน พระธรรมดาคนมีใจตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่แล้วปัญญามันก็มีอยู่ในนั้นแหละพอมีอะไรมาถึงเขา้ามันก็ปัญญามันก็คิดมันก็รู้สิ่งใดควรละมันก็รีบสอนใจให้ละทันทีนี่แสดงว่าจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิปัญญามันจึงรอบรู้ ในสพกองสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่เช่นนั้นแล้วก็เป็นนั้นว่าภาวนาไม่ค่อยได้พ้นค่อยพากันตั้งใจให้ดีเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาแล้วเรียกว่าเรามาพบคำสั่งสอนของผู้ประเสริฐ พระพระองค์นั้นได้ตัดสรู้แจ้งแทงตลอดทำของจริงแท้ไม่ใช่ของปลอมมาพระอ,องค์รู้อะไรรู้จริงทุกอย่างไปเลยอย่างนี้นะเมื่อเราเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วเราก็จงมาลงความเห็นกับตัวเองว่าถ้าตนเองไม่ผึกกิจใจนี้ให้ ตั้งมั่นให้มีปัญญาเกิดขึ้นรู้จริงเห็นแจ้งในสัพพังขารทั้งพวงแล้วจะนีตนก็พ้นทุกไปไม่ได้นี่การที่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้ามาแล้วก็รู้อย่างนี้เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้คนถอนตนออกจากทุกข์ในวตสาสงสารนี่ ด้วยอุบายปัญญาต่างๆดังกล่าวมานั่นแหละพระองค์ไม่ได้สอนคนเป็นอย่างอื่นนะไอ้ที่ทรงสอนให้ทานรักษาศีลไว้พระภาวนาหมู่นี้นะล้วนแต่เป็นอุบายถอนตนออกจากทุกข์ทั้งนั้นเลยเพราะการที่บุคคลมีความโลภความตนีห่วงแหน ในทรับสมบัติภายนอกหรือหววแหนขันทั้งห้าอันเป็นภายในอันนี้ก็ดีมันเป็นทุกข์หลายนี่ผู้ใดพิจารณาตามคำสองตุวเจ้านี่จะเห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆนะความห่วงความห่วงและความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนีนะ่มันเป็นทุกข์จริงๆนะอันนี้แหละ พระองค์เจ้าทรงพระประสงค์อยากจะให้ถอนตนจากความโลภความตนีเหล่านี้แหละให้เข้าใจจึงได้ทรงสอนให้บริจาคทานเพื่อชำระสันดานที่มีความโลภความห่วงความหวงอะไรต่ออะไรอยู่ในใจนั้นออกไปการที่บุคคลมีความโกรธจัดเป็นเจ้าเรือนมันก็เป็นทุกข์มาก อันเป็นเหตุให้ได้สร้างกรรมสร้างเวรใส่ตัวเองก็เพราะความโกรธนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อมันโกรธมากๆเข้าไปแล้วมันล้างไม่อยู่มันก็เบียดเบียนผู้อื่นถ้าไม่มีโอกาสที่จะได้ลงมือทุบตียิงหรือว่าฟันหรือแทงผู้อื่นให้ตาย อย่างนี้ก็ใช้วาจาเป็นหอกเป็นดาบทิมแทงจิตใจผู้อื่นให้เจ็บปวดภายในจิตใจนี่แหละมันมันต้องใช้วาจาทิมแทงกันซะก่อนทิมแทงให้เจ็บใจเมื่อมันเจ็บใจพแรงแล้วพนนี้มันก็ยังไม่อยู่แล้วก็ใช้อาวุธทิมแทงกันแล้แบบนี้นะประหาตประหารกัน นี่แหละโทษแห่งความโกรธให้พึงเข้าใจดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนให้เจริญเมตตาให้มากๆจเจริญเมตตาหมายความว่าให้ตั้งคิดปรารถนาให้สัตว์เป็นสุขทั่วหน้ากันอย่าอย่าไปตั้งคิดคิดให้บุคคลหรือสัตว์ที่ตนเกลียดชังนั้น ชิหายวายวอดล่มตายไปอย่าได้พุทธได้เกิดอะไรอย่างนี้นะเหยีใจไปตั้งไว้อย่างนั้นนะ่ะมันก็เรียกท่านเรียกว่าพยาบาทจองเวนแบบน,นี้เราเห็นโทษแห่งความจองเวนอย่างนั้นแล้วกว็จึงมาตั้งจิตเมตตาขึ้นมาให้อภัยแก่บุคคลผู้แสดงตนเป็นศัตรูต่อตน นก็ไม่รังเกียจเขาเพราะเขามันมีนิสัยอย่างนั้นเขามันสะสมกิเลสอย่างนั้นมานานเขาอย่างละไม่ได้เพราะเหตุนั้นเราควรให้อภัยเมื่อคิดได้อย่างนี้แล้วใจมันก็พงตกลงไปมันก็ไม่ผูกโกรธไว้ในใจแล้วก็อธิษฐานใจขอให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุกทุกท่วนหน้า อย่ามีเวรต่อกันแลกกันเนี่ยที่แนะนำอย่างนี้ล้วนแต่แนะนำให้ทำในใจทั้งนั้นนะบางคนยังไม่รู้นะว่าละกิเลสนี่ละอย่างไร mm hmm. ก็ละอย่างนี้แหละเพราะกิเลสมันมีลักษณะอาการแตกต่างกันธรรมะที่จะปราบกิเลสนั่นก็ย่อมมีลักษณะอาการแตกต่างกันไปดังที่แสดงมานี่แหละ การที่ทรงสอนให้พิจารณาเห็นโทษแห่งความหลงไอ้ความหลงเนี่ยมันก่อนภาก่อทุกข์ให้แก่บุคคลเหลือที่จะคานนาเช่นเดียวกันแหละขึ้นเชื่อว่าหลงแล้วเมื่อก็ททำผิดบ้างทำถูกบ้างไปอย่างนั้นนะดูดูมันจะทำผิดอันันมากกว่าทำถูกธรรมดาคนหลงคนเมาดังนั้นแหละ พระองค์เจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนให้กำจัดความหลงนี้ออกไปด้วยการเจริญสมาธิภาวนาถ้าหากว่าบุคคลไม่ลงมือปฏิบัติจเจริญสมาธิยภัษณาให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วอย่างนี้ความหลงมันจะไม่เบาบางไปเลยเมื่อทำใจให้สงบลงไปแล้วก็หมายความว่าเป็นนั้นว่าคม กิเลสอย่างกลางให้สงบตัวลงไว้อย่างนี้นะเมื่อกิเลสอย่างกลางมันสงบตัวลงได้แล้ววันนี้จิตใจก็ผ่องแผ่วเวิกบานเราจะคิดอ่านเรื่องอะไรอะไรมันก็คล่องแคล่วดีเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าทำจิตนี้ให้สงบยังไม่ได้ เรจะพิจารณาอะไรให้คล่องแคล่วให้เกิดความรู้จริงเห็นแจ้งมันก็ไม่ได้ให้เข้าใจอย่างนี้เหมือนอย่างดวงตาของเรานี่นะถ้ามีฝ้ามาปิดบังอยู่เนี่ยมันก็มัวต่อเมื่อหมอผู้ชำนาญ ลอกฝ้าที่ปิดปางตาั่้นออกได้แล้วนี่ตาก็สว่างมองเห็นอะไรได้ชัดเจนดีนี่ชั้นใดก็เหมือนกันอย่างนั้นเลยอันดวงตาภายในคือดวงจิตนี่นะถ้ามีฝ้าคือความหลงเข้าหุ้มห่อแล้วอย่างนี้ย่อมคิดอะไรก็ไม่ออกไม่สามารถจะรู้ เหตุแห่งทุกข์ต่างๆได้เลยใครเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็ไม่รู้เลยเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่รู้แล้วมันก็ละมันไม่ได้<ม>ดังนั้นเนี่ยอย่าพากันประมาทพระพุทธเจ้าแนะนำอุบายที่จะกำจัดความหลงไว้แล้วคือการเจริญสมถาวิปัสสนานี่ล้วนแต่เป็นอุบายกำจัดความหลง นี้ให้เบาบางออกไปจากจิดใจทั้งนั้นเลยถ้าจะว่าไปอย่างหนึ่งแล้วไอ้ความหลงนี่นับว่ามันเป็นหัวหน้าของกิเลสทั้งหลายแน่นอนทีเดียวอ่ะเพราะว่าจิตมันไม่รู้จริงในรูปอันนี้เหตุนั้นมัน จึงหลงรักหลงใครว่าสวยว่างามนี่แต่ที่จริงรูปนี้ไม่ได้สวยได้งามอะไรเมื่อเราเพ่งดูภายในแล้วจะเห็นว่ามีแต่สิ่งสกปรกโสมมทั้งนั่นเลยมีแต่หนังหุ้มอยู่ภายนอกนี่านั้แเละ เมื่อตกแต่งเข้าไปขัดถูเข้าไปแล้วก็รู้สึก,กว่ามันสวยงามแต่คนทั้งหลายมันก็มันหลงอยู่แต่ผิวนอกนี้เองเนี่ยก่อนนะนี่แหละจึงว่ามันหลงแล้วมันจึงเกิดความรักความใคร่ขึ้นมานี่ถ้าภาวนาเพ่งดูร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ภายในนี่ในหนังเข้าไปแล้ว เราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรสวยงามทีนี่จะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยจริง่งโสโครกมีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามมีสวดสงก็ไม่น่ารักใครอินดีอะไรก็เมื่อเจริญปัญญาวิปัสสนาเพ่งพิจรารณาแยกเนี้ยร่างกายสังขารออกให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้มันก็นั่น ความหลงเข้าใจผิดคิดว่ารูปนั้นสวยงามน่ารักน่าใครมันก็หายไปความรู้แจ้งว่ารูปร่างกายอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรรักควรใครควรปล่อยวางจะเกลียดชังก็ไม่ถูกทางที่ถูกแล้วเราก็วางใจให้เป็นอุเบกขาลง อย่าไปยินดียินร้ายกับรูปกายอันนี้นั่นแหละมันถึงจะถอนตนหรือคือถอนดวงจิตน,นี้ออกจากความรักความไข่ให้เบาบางไปโดยลำดับพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภสุพังลงไปแล้วก็เพ่งเข้าไปจนมันถึงมันเป็นธาตุลงไปนู่นบาด้ก็สิ่งเหล่านี้มัน ก็เกิดจากธาตุสี่ดินนะ้ำไฟลมนั่นเองนี่นะแต่แล้วเมื่อมันแตกทำลายลงไปมันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมของเกา่าเมื่อพัญญามันเห็นแจ้งลงไปอย่างนี้มันก็ได้ชื่อว่าเห็นเป็นอนัตตาแล้วันนี้นะมันไม่มีสัตว์มีบุคคลตัวตอนอะไรเป็นแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรมเท่านั้นเองนะแต่วันนี้มันต้องย้อนมารู้ นมามธรรมนี่อีกทีหนึง่งนามาร,รมนี่มันเกิดอยู่กับจิตนี่ถอยกลับเข้ามาใครเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นร่างกายเป็นธาตุเป็นเท่าเป็นทานอะไรไปนั่นน่ะก็จิตนี่แหละรู้เห็นแต่ทีแรกมันก็เป็นสัญญาไปก่อนเช่นเพ่งอสุภะอย่างนี้นะขั้นเมื่อ เห็นอสุภาสุฟังเข้าไปแล้วจิตสงบลงไปแล้วก็เพ่งร่างกายนี้ลงไปมันเป็นสภาวะธาตุสภา,าวาะธรรมก็ไปไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรอย่างนี้นะนี่ท่านเรียกว่าอนัตตานุปัสสนาเห็นแจ้งว่านามรูปนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงจังเลยนั่นเรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการภาวนาจึงว่าอย่าไปยับยั้งอยู่แต่สมถะคือทำใจสงบอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่สามารถจะถอนตนออกจากกิเลสตัณหาดังกล่าวมานั้นได้เพราะการทำใจให้สงบอยู่นั้นอำนาจแห่งสมาธิเพียงแต่ข่มกิเลสให้สงบทัวอยู่สงบอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละ แต่มันแสดงฤทธเดชออกมาไม่ได้ในขณะที่จิตสงบอยู่นั่นนะ่ะมันเป็นอย่างนั้นขั้นพอจิตถอนออกมาแล้วกิเลสนั่นมันจึงได้โผล่ขึ้นมาหลอกลวงจิตใจให้หลงอีกถ้าเมื่อใจใช้ปัญญาพิจารณาไม่ประมาทไม่เบื่อหน่ายต่อการพิจารณา ตั้งสติสำรวมจิตอันเป็นสมาธิอยู่นั้นแน่วแน่แล้วก็เพจารณาโดยอนุโลมปฏิโลมอยู่อย่างนั้นให้มันรู้แจ้งให้มันเห็นโทษแห่งกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงดังกล่าวมาแน่นะด้วยปัญญาจริงจังเลยวันนี้นี่แหละการพิจารณาให้มันเห็นเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ถ้าเรามารู้แจ้ง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ตามเป็นจริงแล้วไอ้ความโลภเป็นต้นดังกล่าวมานั้นนะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อมันโลภมันอยากได้ของผู้อื่นเอาเป็นของตนหรือมันโลภในกล้ามโลภในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งต่างว่านี้แล้วก็อาศัยสังขารความคิดความปรุงแต่งไป อาศัยวิญญาณความรู้ความรู้เรื่องหมวดนั้นแต่วิญญาณนี่มันไม่ประกอบได้วยปัญญามันมิตรู้ว่าสิ่งนั้นน่ารักน่าพอใจน่าอยากได้อย่างนี้นะแล้วอาศัยสัญญาณไปจําหมายเรื่องนั้นไว้อมเมื่อมันจําหมายไปมันเกิดความอยากได้ขึ้นมามันก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นทางใจนี่แหละสาเหตุที่คนเราจะลัก กิเลสต่างๆมีความโลภเป็นต้นไม่ได้นะก็เพราะไม่ย้อนมาเพ่งดูเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างเป็นอาการของกิจนะเกิดจากกิจนี้แหละแต่เราต้องถอยกลับมาอย่าท่งใจคิดอ่านพุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นคือถอย ความคิดความจำความหมายทั้งหลายเข้ามารวมอยู่ที่ความรู้สึกภายในมาเพ่งดูนามธรรมาเหล่านี้มันก็เห็นแจ้งเลยว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วดับไปอยู่อย่างนั้นมันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดเพื่อมาเห็นแจ้งในนามธรรมอย่างนี้แล้วก็พร้อมทั้งเห็นแจ้งในรูปทำอย่างที่ว่านั่น มันก็สามารถบรรเทากิเลสต่างๆลงได้เพราะว่ามันรู้ต้นตอเข้ามานี่รู้ว่าจิตนี่มาหลงนามหลงรูปนี่แหละพูดสั้นๆแนะานที่มันจะเกิดเป็นความโลภความโกรธหลงหรือว่าจะเกิดเป็นราคะโทสะโมหะขึ้นมานี่เราต้องมาค้นมาเพ่งพินิจด,ดู ต้นตอของกิเลสนี้ให้มันได้เมื่อเพ่งดูอยู่บ่อยๆเข้านะมันจึงรู้แจ้งได้ถ้าเพ่งช่วครั้งชั่วครา,า,าวแล้วหยุดเสียเช่นนี้มันก็ยอมมองเห็นไว้ได้ปัญญาก็ไม่แจ่มแจ้งขอให้พากันตั้งความภาคเพียรพยายามลงให้เต็มความสามารถของตนของตน จนกว่ามันจะรู้จริงเห็นแจ้งจนกว่ามันจะถอนตนออกจากกิเลสตัณหาสารพัด